ถังปั่นหมาดไม่หมุน ให้ทำการถอดปลั๊กออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฝาปิดด้านหลังเครื่องซักผ้าออกให้หมด เมื่อไขสกรูออกหมดทุกตัวแล้ว ทำการเปิดฝาปิดด้านหลังเครื่องซักผ้าออกแล้วนำเศษต่างๆที่อยู่ในเครื่องซักผ้าออกให้หมดจากนั้นตรวจสอบดูสายไฟ ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือไม่โดยให้ตรวจสอบที่บริเวณด้านล่าง และที่บริเวณแผงควบคุมของเครื่องซักผ้าสำหรับการเปิดฝาปิดแผงควบคุม ให้ใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฝาปิดแผงควบคุมออกให้หมดทุกตัวดึง และเปิดฝาออกแล้วทำการต่อสายไฟที่ขาด โดยสาเหตุเกิดจากหนูกัดสายไฟ เมื่อทำการต่อสายไฟเสร็จแล้ว พันด้วยเทปพันสายไฟจากนั้นทำความสะอาด โดยใช้ผ้าเช็ดสิ่งสกปรกออกให้หมดหรือจะใช้เครื่องเป่าลมเป่าเศษต่างๆออก ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณแผงควบคุม หรือที่บริเวณห้องมอเตอร์ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว ประกอบฝาปิดแผงควบคุมเข้ากับเครื่องซักผ้า โดยทำการกดฝาปิดให้ลงล็อก จากนั้นไขสกรูยึดไว้ให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้วใส่ฝาปิดด้านหลัง หรือที่บริเวณห้องมอเตอร์โดยที่ฝาปิดจะมีสลักอยู่ ดันให้ลงล็อกกับโครงของเครื่องซักผ้า เมื่อดันเข้าล็อกแล้ว ไขสกรูยึดไว้ให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้ว เสียบปลั๊ก แล้วก็สามารถนำเครื่องซักผ้าไปใช้งานได้เลยโดยใส่ผ้าที่จะปั่นหมาดลงในถัง จัดผ้าให้เรียบเสมอกันเพื่อที่ว่าถังจะได้ไม่สั่นปิดฝานิรภัยด้านในแล้วปิดฝาถัง ตั้งเวลาปั่นหมาดเมื่อเครื่องตัดการทำงาน รอให้ถังปั่นหมาดหยุดสนิทแล้วค่อยเปิดฝาถัง นำผ้าออกตากได้เลยง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาถังปั่นหมาดเครื่องซักผ้าไม่หมุน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ